เดี๋ยวแนวสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า พ้อกันอีกแล้วพบพ้อ ที่ไหนมีความสวยๆงามๆอุดมสมบูรณ์เราจะตามไปดูจ้าพี่น้องวันนี้พ้อกันที่สวนออร์แกนิก ที่ในบ้านบักมี เจ้าของสวนสวัสดีค่ะ ชื่อสวนอะไรคะ
สลัดบ้านสวนค่ะ
สลัดบ้านสวนเนาะจ้ะ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านหมากมี่ ตำบลกระโสบอำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะคะ เห็นผ่านไปผ่านมาอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละจ้ะก็เลยมาถาม
ชมเลยค่ะ
ความเป็นไปของเพิ่นเนาะจ้ะ การทำสวนนี่ลงทุนมากไหมคะ
เยอะอยู่ค่ะ
เยอะอยู่เนาะแต่ว่าการขาย
ค่ะ
มีที่ขายไหม
มีค่ะ
มีใครคิดที่จะสนมีตลาดนะคะวันหนึ่ง
มีตลาดค่ะ
รายได้ประมาณขาย
ขายรายได้อยู่ที่ประมาณ500-600ค่ะ
500-600ทุกวันไหมคะหรือว่าเว้นวัน
ทุกวันบางวันก็เป็นพันอยู่ค่ะ
บางวันก็เป็นพันนี่พี่น้อง
คือเราขายสลัดโลด้วยอะค่ะขายสลัดผักอะไรพวกนี้ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแต่ทำสวนออร์แกนิกเราก็ต้องรู้จักวิธีแปรรูปแล้วก็ขายเพิ่นจะโพดขายทั้งไร่ทั้งอันนี้ในหมู่บ้านอุ้ยลูกค้าสนใจสั่งหลายอยู่เด้จ้ะเห็นคนเขาไปสั่งหลายอยู่แต่เจ้าของบ่ทันเคยลองนะจ้ะ
แปรรูปอะค่ะแปรรูป
เดี๋ยววันนี้จะมาลองให้ดูจ้ะเดี๋ยวออกไปหาเงินก่อน <laughs> นี่จ้ะส่วนมากจะเป็นสลัด เนาะผักอย่างอื่นคือมีอีหยังเนี่ย
มันจะเป็นสลัดค่ะพันธุ์ต่างๆสายพันธุ์ต่างๆค่ะอันนี้อย่างเป็นนี้ก็เป็นฟิลเล่ค่ะ
สลัดสายพันธุ์ต่างๆอันนี้ฟินเล่
อันนี้ green oak ค่ะ
green oak
อันนี้ red cos ค่ะ
red cos
ค่ะ
สื่อฝรั่งมีแต่สื่อฝรั่งเลยค่ะพี่น้อง
นี่ซื้อฝรั่งค่ะข้างนู้นก็จะเป็น red oak ค่ะ
นี่จ้ะ
อันนี้ butterhead ค่ะอันนี้กุหลาบเขียวค่ะพี่ อันนี้คือกุหลาบเขียวนะคะ
นี่
butterhead ค่ะอันนี้ก็ขายดีค่ะค่ะ
butterhead เนาะ ขายดีค่ะวัน
อันนี้ก็อร่อยอันนี้อร่อยค่ะ red cos
มือก้อนนี่เนาะเพิ่นเอาไปวัด
แมนค่ะ
กินแซ่บแซ่บพี่น้องจนได้แย่งกันเอาเมื่อ
<laughs> เออค่ะก็เอาไปเพื่อนะคะ
<laughs> ขอเด้อขอเด้อผักสลัดว่าซั่น
นี่ red cos นี่หวานพี่หวานกรอบค่ะหวานเหมือนเรากิน
นี่
นมหวานอ่ะมันจะเป็น
จ้ะ
มันมันหวานหวานตัวนี้ค่ะขายดี red cos ค่ะ
วันนี้ตัดหรือยัง
อะไรนะคะ
ผักมื้อนี้ตัดหรือยังจ้ะ
มื้อนี้อันนี้สวนนี้ยังขายไม่ได้ค่ะยังไม่ครบอายุ ตัวนั้นก็ยังไม่ค่อยครบค่ะครบเป็นบางต้น ค่ะเพราะว่ามันต้องครบเดือนหนึ่งขึ้นไปอะค่ะถึงจะขายได้
นี่จ้ะพี่น้องในภาวะที่เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีเนาะจ้ะแต่ว่าเฮารู้จัก
เราอยู่แบบพอเพียงค่ะอันนี้พอได้
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะจ้ะทำในบ้านทำเป็นอาชีพเสริม
เสริมค่ากับข้าว ค่ะ
รองรับเหนือจากอาชีพการงานของเพิ่นก็มีอยู่จ้ะแต่ว่านี่คือ
พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำ ค่ะ
อาชีพเสริมอาชีพหนึ่งที่ทำให้มีรายได้เพิ่มพูนในครอบครัวเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูทางโน้น
เดี๋ยวเชิญทางนู้นก็ได้ค่ะตัวนู้นจะมี red oak แล้วก็ green cos ค่ะกำลังโต
พี่น้องนี่ สวยงามที่พาเข้ามาดูนี่
อันนี้คือ red oak ค่ะ
เลดโอ๊กนี่ที่ละพี่น้อง
อันนี้มันจะมันค่ะพี่กรอบและก็มันใบนี้ก็ขายดีเหมือนกันค่ะลูกค้าสั่งเยอะส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะเขาสั่งประจำค่ะ
นี่
red oak
นี่ยังไม่พอเก็บบ่
ไปทำ ห่อทำ มีพอเป็นบางต้นค่ะพี่เนี่ยมันผสมกันแฟนหนูค้ากันไปหมดเลยบางอันก็ยังไม่ถึงอายุบางอันก็ถึงแล้วค่ะพี่ เนี่ยเราดูต้นมันเอาอะนะคะสังเกตต้นมันเอา
พี่น้อง
ค่ะบางอันก็
สวยงามเลยเพิ่นเพิ่งเพาะก็มีจ้ะ
อันนี้คือ green cos ค่ะ green cos ก็อร่อยขายดีเหมือนกันค่ะอันนี้ลูกค้าชอบในหมู่บ้านเนี่ยขายดี green cos เพราะเขาไปซื้อไปกินกับ ส้มตำอะไรพวกนี้ค่ะ
นี่ยังสันยองๆนี่
อันนี้ red coral ค่ะพี่มันตกรุ่นค่ะมันไม่ได้ละ
เล็กเขาเหรอ โอ้
ปกติมันจะสวยกว่านี้ค่ะอันนี้มันเผอิญว่าอหย่างละค่ะ มันแกนน่ะนะคะบันไดค่ะพี่ต้นสวยๆเขาเอาไปหมดแล้วต้นหลามัน
อ๋อ นี่เด้จ้ะพี่น้องบริเวณเพิ่นก็บ่ได้ใส่เนื้อที่หลายได้จ้ะหน้าบ้านเพิ่นนี่ค่ะบ้านเพิ่น
red cos ค่ะ ไม่เยอะค่ะ เพราะหน้าบ้าน
เนาะจ้ะหน้าเพิ่นใส่บริเวณหน้าบ้านแค่นั้นจ้ะบ่ได้ใส่มีสวนกว้างขวางอีหยังเพิ่นก็สามารถทำอาชีพเสริมได้มีรายได้เข้าบ้านทุกวันวันละ500ประมาณ500ถึง1,000จ้ะพี่น้องจ้ะ ควรสิเอาเป็นเยี่ยงอย่างเนาะจ้ะว่าเพิ่นมี อาชีพนี่ถ้าใครสนใจหรือว่าจะสั่งภายในบริเวณจังหวัดอุบลนี่ค่ะสั่งได้บ่จ้ะ
ได้ค่ะส่งถึงบ้านสั่ง200 บาทขึ้นไปส่งถึงบ้านค่ะ
นั่นเห็นบ่บริการหายกว่าแกฟูดผุนได้ค่ะพี่น้อง
ค่ะ แล้วจะมีสลัดโลมีน้ำสลัดสลัดผักค่ะ
มีสลัดโลด้วยทำให้กิน อร่อยแต่ว่าเคยถามคนที่กินอยู่เนาะจ้ะอร่อยแต่ว่าเจ้าของบ่ทันลองเพราะว่าเจ้าของบ่เป็นคนมักกินผักปานใดเนาะจ้ะ
อะไรพวกนี้ค่ะ ค่ะเราเป็นอย่างที่เอาที่สะดวกค่ะพี่ไม่เป็นไรค่ะ เอาที่สะดวก
นี่จ้ะพี่น้องสวยงามมาก
ใช้พื้นที่หน้าบ้านให้เป็นประโยชน์ค่ะ
แม่นจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องความขยันความอันนี้เฮาบ่มีวันจนจ้ะพี่น้อง อาชีพหยังก็ถ้าเฮาตั้งใจใส่ใจทำมันก็มีคุณค่ามีราคาคือกันจ้ะพี่น้องบ่ต้องเลือกว่าผู้นั้นเฮ็ดอันนั้นน่ารวยผู้นี้เฮ็ดอันนี้น่ารวยบ่จำเป็นต้องรวยค่ะพออยู่พอกินพอเพียงเนาะจ้ะ สำหรับอาชีพการปลูกผักออร์แกนิกแล้วก็เป็นผักที่ปลอดสารเนาะจ้ะ ปลอดสารมันบ่จ้ะหรือจังได
ปลอดสารค่ะพี่ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงค่ะ
เออ นี่ เห็นบ่ยาฆ่าแมลงเฮาก็ปลอดภัยปลอดสาร เป็นผักออร์แกนิกเนาะจ้ะ งามๆ เด้อจ้ะ
เขาชอบแดดค่ะ ถ้าเขาเจอแดดเขาก็จะสีเขาจะสวยค่ะ
โอ้ โอ้
เขาชอบแดด
นึกว่าแต่เพิ่นปลูกใส่ปลูกในฮ่มเนาะจ้ะ
ก็ร่มอยู่ค่ะพี่ 80% ค่ะ กันแดดให้เขา
อ๋อ
แต่อย่าให้มิด
นี่
เพราะถ้า
ข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ สแลน
ถ้ามิดเกิน ถ้าไม่มีแดด สีเขาจะไม่สวย ก็สแลน 80% ค่ะ
อันพันธุ์เพิ่นนี่เป็นจังใดคะ แบบคือว่าเฮาเพาะเองหรือว่าซื้อเขา
เพาะเองเฮ็ดเองทุกอย่างค่ะ ทุกขั้นตอนเลยค่ะ
นั่นเพิ่นเพาะเองเฮ็ดเองทุกอย่าง
ทุกอย่างค่ะ
จ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นเลยซุมนี้
กรีนโอ๊คค่ะ
กรีนโอ๊ค ขายดีเนาะ
กรีนโอ๊คนี่ใช้
ใหญ่บ่ทัน
ที่ใช้ทำสลัดโรลค่ะ
เออ กำลังจอ พี่น้อง สวยอยู่เด้นี่ กำลังขึ้น คือว่าเพิ่นตัดแผงนั่นพอดีกับมาเจอแผงนี่นะ หมุนเวียนเปลี่ยนไปเด้จ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่าสิเฮ็ดปลูกทีเดียวแล้วก็หายไปเลย บ่จ้ะ เพิ่นจะสลับเปลี่ยนหมุนเวียน นี่คือต้นกล้าพันธุ์ที่เพิ่นเพาะไว้เนาะจ้ะ จะอยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำจ้ะพี่น้องนี่ เพิ่นก็จะ พอใหญ่ได้ประมาณ เพิ่นก็จะจิ้มไปใส่อันนั้น ใส่จังซั่นจ้ะ ขึ้นมา นี่ ทำไว้อย่างสวยงาม นี่คือ ต้นพันธุ์ต้นกล้า
เดียวอร่อยเลยค่ะ
แม่นจ้ะ ความอร่อยแซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง ใผสนใจก็สั่งได้จ้ะ เพิ่นทำเป็นสลัดโรล หรือจะสั่งผักสดๆ ขายถุงเท่าไหร่จ๊ะ
ผักสดๆ ขายขีดละ 10 บาท
ขีดละ 10 บาท โอ้ย พี่น้อง ขีดหนึ่งก็ได้กินจนอิ่มพุ้นละจ้ะ
ผักมันเบา
เออ ต้นเบาๆ นี่ สวยมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า
ขีดหนึ่งก็ประมาณเกือบสองต้นนี่แหละค่ะ
เออ
ถ้าต้นใหญ่หน่อยก็ต้นละขีด
สวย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 
ต้นใหญ่ก็สองต้น
พี่น้องสนใจก็ทักมาได้เลยค่ะ ผ่านทางช่องก็ได้จ้ะ ยินดีติดต่อเป็นสื่อกลางให้กับผู้ที่สนใจบริโภคผักสดสะอาดปลอดภัยไร้สารจ้ะพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็คือสิเอาไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวสิไปถ่ายทางพุ้นให้เบิ่งตอนปิดคลิปเนาะค่ะ แต่ว่าคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้จ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าเฮาสิหาอาชีพแนวใดมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งค่ะ ขอบพระคุณเจ้าของสวนนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ